ดีค่ะ วันนี้เขาจะมาแนะนำวิธีการอัพค่าความสนิท สำหรับสามี 2D กันเนาะ สามี 2D ของเราเนี่ยมีทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกัน ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยชอบไอเทมไม่เหมือนกันเลย เพื่อนๆมาดูกันเลยเนาะว่าเขาทำยังไงบ้าง ไอเทมที่ใช้กับหงหลีได้
ไม่สนเจิ้นมาหลายวันแล้ว พลาดนัก
ก็คือ
ห้ามไปไหนทั้งนั้น
มี รู้สึกว่ามี2ชิ้นนะในตอนเนี้ยเพราะว่า
เจ้าคือของขวัญที่เทพมอบให้ข้า ดังนั้นเจ้าเป็นของข้า
ซึ่งมี2ชิ้นก็คือหยกไปอี้ แล้วก็ หยกไปอี้เนี่ยใช้ได้ทั้ง4ตัวละครเลยเนาะ แล้วก็หินโมลา เรามาดูกันเลยเนาะว่าเราอัพเป็นยังไงบ้าง มันจะได้ค่าความสนิทเนี่ย
ไหนมีอะไรว่ามาสิ เจิ้นตกลงหมดแล้ว
9 บวก 9 แต่ถ้าสมมุติว่าเราให้ของผิดน่ะ มันจะได้แค่บวก1 ซึ่งมันก็เสียดายใช่ไหมล่ะ เราก็ให้ถูกคนไปเลยมันจะดีกว่า
ให้หลีวี่นำไปเก็บสิ
ขนมหวาน มีหลายอย่างมาก น้ำบวยก็คืออาลีกุลเนาะ นาฬิกาจะเป็นของฉีม่อ ซึ่งเรามาดูกันเลยเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง
ตั้งใจมาเยี่ยมข้า ให้คนใช้มาบอกข้าก็จะไปหาเจ้าเอง
น้ำบ๊วยเนี่ย อาหลีกุลเขาจะชอบ ถ้าเราให้มันจะได้แต้มเยอะมาก
แบบนี้จะได้ใกล้กับเจ้ามากขึ้น
ได้ 2ถึง3ประมาณเนี้ยเนาะ ขนมจะเป็นของอลันดี
แบบนี้จะได้ใกล้กับเจ้ามากขึ้น
แต่ว่าเราก็ให้ผิดไปเนาะ มันก็บวกเหมือนกัน แต่บางทีอะมันก็ได้แค่บวก1ไง ถ้าให้ถูกตัวละครอะมันจะดีกว่า
มอบของให้กัน น้ำใจของเจ้า ข้าดีใจมาก
เกาะบวก6เลย
แบบนี้จะได้ใกล้กับเจ้ามากขึ้น
นาฬิกาเนี่ยจะเป็นของชีม่อเนาะ
คุณหนูหวานโต
ส่วนขนมหวาน
มาพอดีเลย
จะเป็นของอลันดีเนาะ
พวกเราแอบไปเที่ยวข้างนอกกันเถอะ
แล้วก็ ไวน์องุ่น
ได้ของจากคุณหนูหวานโตมาเยอะแยะเลย
เพราะว่า
จะต้องฉลองหน่อยแล้ว
ไวน์องุ่นกับขนมหวานเนี่ยจะเป็นของที่อลันดีชอบมาก ต้องให้ถูกตัวละครเนาะ
ของดีๆแบบเนี้ยแบ่งให้ข้าได้ไหม งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
ก็ตามที่เห็นนะเนาะมันก็จะได้อัพค่าเร็วขึ้นเนาะ
ทำให้คุณหนูดีใจคือเป้าหมายของข้า
มาดูฉีม่อกันว่าฉีม่อเขาชอบอะไร
นอนไม่หลับเหรอ
ซึ่งเรามีนาฬิกาทั้งหมด 4อันเราก็เลยให้ฉีม่อไปหมดเลย
วันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าสดใส ไปชมดวงดาวกันเถอะ
ได้ทั้งหมด 12 แต้มเนาะ
เครื่องพยากรณ์อากาศที่เจ้าทำพังน่ะข้าไม่โทษเจ้าแล้ว
หนุ่มคูหนุ่มคู คูตลอดเลย หนุ่มคนนี้ ถ้าว่ายังไงเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากช่วยกดไลค์
นอนไม่หลับเหรอ
กด
วันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าสดใส
Subscribe ช่องเขาให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ